สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล่าในป่าลึกของไทย เป็นตำนานของนักล่าที่เขาว่ากันว่างดงามที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็น่าสะพรึงกลัวที่สุดเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องราวของเสือสมิงสาวครับ คำว่า ในคืนเดือนเพ็ญฟังดูเหมือนจะโรแมนติกใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นเรื่องเล่าธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนเลยล่ะ เพราะในตำนานทางภาคเหนือของไทยเราเนี่ย คืนที่พระจันทร์สว่างเต็มดวงแบบนี้แหละ คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในป่าที่ลึกมากๆ แล้วก็เงียบสงัด เป็นสถานที่ที่เหมือนว่าตำนานโบราณต่างๆ มันยังคงมีชีวิตอยู่จริง ๆ ถูกเล่าขานต่อๆกันมาผ่านสายลมในยามค่ำคืน เรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่แค่นิทานเอาไว้กล่อมนอนนะครับ แต่เป็นคำเตือนที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลย ว่าให้ระวังอันตรายที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ายามค่ำคืน เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนอยู่เสมอว่า อย่าได้ประมาทพลังของผืนป่าเป็นอันขาด แล้วคำถามก็คือ อสูรร้ายที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือที่น่าแปลกก็คือ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันไม่ได้มาจากความน่ากลัวเลยนะครับ แต่กลับมาจากโศกนาฏกรรมของหญิงสาวคนหนึ่งต่างหาก เรื่องมันเริ่มจากหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งครับ ชื่อว่าสายทอง เธอเนี่ยเป็นที่เลื่องลือเลยว่าสวยมาก เป็นที่รักของทุกคน แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็เล่นตลก พาเธอให้เดินลึกเข้าไปในป่า แล้วเธอก็ไม่ได้กลับออกมาในฐานะมนุษย์คนเดิมอีกต่อไป ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับเขาว่ากันว่า วิญญาณของสายทองไม่ได้หายไปไหน แต่กลับไปหลอมรวมเข้ากับวิญญาณของเสือเจ้าป่าที่ทรงพลังมากๆ จนกลายเป็นสองตัวตนในร่างเดียวกันไปเลย ด้านหนึ่งเนี่ยก็ยังมีความทรงจำที่งดงามของหญิงสาวอยู่ แต่อีกด้านหนึ่งกลับกลายเป็นสัญชาตญาณของนักล่าที่โหดเหี้ยมไปโดยสิ้นเชิง และนี่แหละครับ คือที่มาของคำว่า เสือสมิง สิ่งมีชีวิตในตำนานที่สามารถแปลงร่างไปมาระหว่างเสือกับมนุษย์ได้ แล้วก็มักจะใช้รูปโฉมที่งดงามของหญิงสาวนี่แหละ เป็นอาวุธที่อันตรายที่สุด แล้ววิธีที่นางเสือสมิงตนนี้ออกล่าเหยื่อล่ะ เป็นยังไง อืม เบาะแสเดียวที่เราพอจะมีก็คือ เรื่องราวการหายตัวไปอย่างลึกลับของชายหนุ่มตามหมู่บ้านต่างๆ นี่แหละครับ ซึ่งพอนำเรื่องราวทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันนะ ก็จะเห็นรูปแบบบางอย่างที่น่าขนลุกมาก ๆ คือรูปแบบการหายตัวไปเนี่ย มันชัดเจนจนน่ากลัวเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ เหตุการณ์จะเกิดเฉพาะคืนวันเพ็ญเท่านั้น เชื่อกันว่ามันเป็นช่วงที่พลังอาถรรพ์ของป่าแข็งแกร่งที่สุด อย่างที่สองเหยื่อจะเป็นชายหนุ่มเสมอ อาจจะเพราะเป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตที่มันต้องการก็ได้ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ จะไม่มีใครได้พบศพอีกเลย เบาะแสเดียวที่เหลือทิ้งไว้ ก็คือเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ที่บางคนบอกว่าได้ยินแว่วมาจากในป่า เป็นเสียงเรียกที่แน่นอนว่าไม่มีใครกล้าตามเข้าไป และนี่ก็คือขั้นตอนการล่าของเธอครับ มันเป็นกระบวนการที่มีแบบแผน แล้วก็เลือดเย็นมากๆเลยนะ คือจะเริ่มจากการปรากฏตัวในร่างหญิงสาวสวยลึกลับแถวๆริมลำธารก่อน จากนั้นก็จะใช้รอยยิ้มกับสายตาที่น่าหลงไหลของเธอนี่แหละ สะกดใจเหยื่อให้เดินตาม แล้วก็ค่อยๆ ล่อลวงให้เดินลึกเข้าไปในป่า จุดที่ไม่มีทางหนีรอดได้ และนั่นคือตอนที่เธอจะเผยร่างที่แท้จริงออกมา ประโยคที่ว่า เธอยิ้ม ลึกลับ แต่สวยจนหัวใจแทบหยุดเต้นเนี่ย เขาว่าเป็นคำพูดของคนที่อ้างว่ารอดชีวิตมาได้นะคะ มันแสดงให้เห็นพลังของนางเสือสมิงได้ชัดเจนเลยว่า ความสวยของเธอไม่ใช่แค่ภาพลวงตาธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนมนต์สะกดที่ทำให้เหยื่อยอมเดินตามไปสู่ความตายด้วยความเต็มใจ แต่ในเรื่องเล่าที่ดูจะมืดมนไปหมดนี้ มันก็ยังมีแสงแห่งความหวังเล็กๆ อยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่กล้าพอจะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับอสูรร้ายตนนี้ ชายคนนี้ชื่อว่าขุนครับ เขาเป็นเหมือนตัวแทนของคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้เลย เขามองว่าเรื่องเสือสมิงเนี่ยมันก็แค่นิทานหลอกเด็ก จนกระทั่งเขาได้เจอกับมันด้วยตาของตัวเอง และการเดินทางเข้าป่าครั้งนี้แหละกำลังจะเปลี่ยนความเชื่อของเขาไปตลอดกาล และในที่สุด คุณก็ได้เจอกับหญิงสาวคนนั้นครับ เธอยืนอยู่คนเดียว ท่าทางน่าสงสารมาก แล้วก็เอ่ยคำพูดที่เหยื่อหลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินเป็นประโยคสุดท้ายในชีวิต คำขอความช่วยเหลือที่แฝงไปด้วยเจตนาที่น่ากลัวที่สุด แต่ว่าในวินาทีสำคัญนั้นเอง ขุนกลับฉุกคิดขึ้นมาได้ครับ เขานึกถึงคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านขึ้นมา แล้วความลังเลเพียงแค่ชั่วครู่นี่แหละ ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยครับ เพราะในตัวของขุนเนี่ย เขามีของดีติดตัวมาด้วย เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่พระอาจารย์มอบให้ นั่นก็คือ มีดหมอครับ เป็นกริชลงอาคมที่เชื่อกันว่า มีอำนาจป้องกันภูตผีปีศาจได้ และมันก็คืออาวุธเพียงอย่างเดียวที่จะใช้ต่อกรกับนางเสือสมิงได้ พอขุนชูมีดหมอขึ้นเท่านั้นแหละครับ ร่างที่เคยดูงดงามนั้นก็สลายไปทันที กลายเป็นเสือตัวใหญ่ที่ดุร้ายแทน มันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เหมือนกับถูกไฟเผา ก่อนจะรีบหนีหายกลับเข้าไปในความมืดของป่าลึก เอาล่ะครับ เราก็มาถึงช่วงท้ายๆของตำนานนี้กันแล้ว แต่การเผชิญหน้าครั้งนั้น มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจบลงนะครับ ตรงกันข้ามเลย มันกลับเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของคำเตือนบทใหม่ซะมากกว่า ถึงแม้ว่านางเสือสมิงจะหนีไปได้ แต่ชาวบ้านทุกคนก็รู้ดีครับว่า ภัยร้ายมันยังไม่ได้หายไปไหน มันแค่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด แล้วก็รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับออกมาอีกครั้ง บางที สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่พลังของเธอนะครับ แต่เป็นแรงผลักดันที่อยู่ข้างในต่างหาก มันไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความหิวโหยในชีวิต และความอบอุ่นจากมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอจะไม่มีวันได้รับอย่างแท้จริง และนั่นแหละที่ทำให้การกลับมาของเธอ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขนลุกครับว่า ถ้าคืนเดือนเพ็ญครั้งหน้ามาถึง แล้วมีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากป่าอีกครั้ง คราวนี้จะเป็นใครกันที่จะเดินตามเสียงนั้นเข้าไป